แนะนำนะครับบริษัทของของแต่ละท่านนะครับว่าดำเนินธุรกิจแบบไหน นะครับแล้วก็มีนโยบายมีแนวทางนะครับหรือว่ามุมมองของของธุรกิจในอนาคตโดยมีระบบ เอส เอ พี สนับสนุนอย่างไรบ้างนะครับครับขอเชิญคุณปริยานะครับคุณจอยนะครับจากบริษัท KPX Chemical ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำนะคะ ใครเคยได้ยินบริษัท เค พี เอ็กซ์ บ้างไหมคะ ไม่เคย <laughs> งั้นจะขอเกริ่นนิดนึงนะคะ บริษัท KPX Chemical เป็นบริษัทที่มีสำนักงานใหญ่จัดตั้งอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะ เปิดดำเนินธุรกิจมาแล้วสี่สิบเก้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะบริษัท เค พี เอ็กซ์ เนี่ยค่ะเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสารเคมีชนิดพิเศษ โพลียูรีเทน หรือเรียกว่า พี ยู นั่นเองนะคะเราได้เป็นซัพพลายเออร์ในการ supply ให้กับอุตสาหกรรม เช่นยานยนต์หรือว่าอุตสาหกรรมการก่อสร้างนะคะ เราไม่เพียงแต่ว่า provide polyurethane ที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าแล้ว เรายังมี technical support ในการเข้าไปช่วยลูกค้าในการแก้ไขปัญหาที่ท้าทายให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ส่วนผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อย่างเช่นที่ทุกท่านนั่งอยู่เนี่ยค่ะ จะเป็นส่วนหนึ่ง
โพลียูรีเทน
ที่เรา supply ใช่ใช่ค่ะ ก็จะเป็นพวกโฟม หรือแม้แต่หลังคา หลังคาโดยปกติแล้วนะคะ ที่เป็นเหมือนโรงจอดรถใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีกันความร้อน แต่ว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเราเนี่ยค่ะ จะเป็น พี ยู เข้าไปฉีดภายใต้หลังคา เพื่อที่ให้ลดอุณหภูมิความร้อนลงนะคะ แล้วก็ในส่วนของถุงขนม บริษัทเราไปมีส่วนเกี่ยวข้องนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะ ของเราก็จะเป็นกาวค่ะ ปกติถุงขนมมันจะเป็น layer ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม แผ่น อันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์เราจะเป็นแผ่นที่หนึ่ง แล้วใช้ของเราเป็นทากาวเป็นแผ่นที่สอง ไปเป็นแผ่นที่สาม ถึงออกมาเป็นรูปผลิตภัณฑ์นี้นะคะ
ครับเอ่ออยากให้อธิบาย journey ตอนที่เรา implement นะครับหลังจากที่ตัดสินใจเลือกระบบ เอส เอ พี แล้วนะครับขอบเขตที่เราขึ้นเป็นยังไงบ้างระยะเวลาในการติดตั้งเป็นยังไงมี challenge อะไรตอนที่ขึ้นระบบครับ
ได้ค่ะ จอยขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะมาเป็น เค พี เอ็กซ์ เราเคยเป็นบริษัท Huntsman International ประเทศไทยมาก่อนค่ะ
อ่า
แล้วก็บริษัท เค พี เอ็กซ์ เนี่ยค่ะ เข้ามาซื้อกิจการนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาซอฟต์แวร์ใหม่เพราะว่าเราจะโดนตัดซอฟต์แวร์เดิมจาก
อืม อืม อืม
Huntsman ในเดือน
ครับ
มีนาคม ดังนั้นข้อจำกัดที่มีอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ challenge มากๆเลย ก็คือเรามีเวลาแค่สองเดือนในการ implement ระบบขึ้นพร้อมกัน สอง location สอง ประเทศ ไทยและอินโดนีเซียพร้อมๆกัน แล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณด้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นการที่เราจะเลือกอ่าระบบ SAP บี วัน เนี่ยค่ะ เรามีการ consider selection นะคะระบบ อี อาร์ พี ประมาณ สองถึงสาม ระบบ และเราก็เล็งเห็นว่า SAP บี วัน เนี่ยค่ะ น่าจะตอบโจทย์เราได้มากที่สุด แล้วก็เรื่องของทีมงานนะคะ ดูเป็น professional อ่าดูเป็นอินเตอร์ เพราะว่าเรามี implement ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ KPX Chemical สามารถขึ้นระบบที่ประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซียภายใน สอง เดือน นะครับ ถามว่าทำได้ยังไง
ถ้าถามว่าทำได้ยังไงใช่ไหมคะ คือเราตั้ง goal ที่ชัดเจนค่ะว่าเราจะถูก cut off ในเดือนมีนาคม ดังนั้นเราต้อง go live ก่อนที่เขาจะตัดระบบ ดังนั้นเราก็เลยวางแผนร่วมกับทาง พี เอ็ม ของ NTT อะค่ะ คุณพวัลรัตน์ก็คือเราตั้ง go live เดือน April เราก็ back forward กลับมาเลยอีก สอง เดือนเราจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้ระบบขึ้นได้ค่ะอ่าระหว่างวางแผนใช่ไหมคะ เราก็ implement พร้อมกันไปเลยทั้งสองประเทศ โดยแบ่งออกเป็นสองทีม ก็คือทั้งอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งอินโดนีเซีย ในเรื่องของการ implement นะคะ มันก็จะมี blueprint ไปด้วยทำพร้อมกันอ่า implement design blueprint พร้อมๆกันไปเลยทีเดียว ก็คือ get requirement ไปด้วย design ไปด้วย แล้วก็ออก blueprint ไปด้วย ระหว่างนั้นเองอะค่ะ การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอะค่ะ ว่าเราจะต้องสื่อสารให้คนในทีม แล้วก็รวมถึง NTT Data เขารับทราบด้วยว่าจุดประสงค์ที่เราทำเนี่ยค่ะ เราต้องการให้ user เราทำอะไร เสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็จะต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดว่าเป็นไปตามแผนที่เรากำหนดหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นไปตามแผน เราจะต้องมีวิธีปรับเปลี่ยนยังไง เพื่อให้แผนเราเดินได้ตามเดิม อาจจะปรับให้เอาข้างหน้ามาไว้ข้างหลัง หรือข้างหลังไปไว้ข้างหน้าก็แล้วแต่ค่ะ แต่จุดประสงค์สำคัญก็คือต้องเสร็จภายในสองเดือนค่ะ
จริงๆแล้วขึ้นระบบ สอง เดือนประเทศไทยอย่างเดียวก็สาหัสแล้ว มีอินโดด้วย ภาษาด้วยเนาะ challenge เหล่านี้บริหารจัดการยังไงครับ
คือจริงๆแล้ว challenge แรกของจอยไม่ใช่อันนี้นะคะ อันแรกของจอยคือจอยเพิ่งเข้ามาจอยกับบริษัท
อ๋อ
เค พี เอ็กซ์หนึ่งเดือนครึ่งเท่านั้น
โอเค
แล้วก็ได้รับเป็น Project Manager ของ SAP บี วัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือ challenge แรกของจอยเลย
วันถามจริงครับวันนั้นรู้สึกยังไงครับ
อ่ารู้สึกว่าท้าทายดีค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเป็น
โอเค สู้นะฮะ
Project Manager ของ อี อาร์ พี ระบบอื่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งแรกที่ challenge คือต้องเรียนรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์ process การทำงาน รวมถึง พนักงานทุกคนในบริษัทด้วยว่าแต่ละบุคคลมีนิสัยการทำงานอย่างไรนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผ่านช่วงนี้มาได้ก็เพราะว่าเรามีทีมงานที่ดีนะคะ ก็คือพนักงานที่บริษัทค่อนข้างเก่งทุกคนแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะพี่ทักษพรนะคะที่เขาจะคอยนะคะ support ทุกเรื่องทั้งด้านเรื่องของ Database ต่างๆ Master Data ต่างๆ คุณทักษพรนะคะเขาก็จะเป็นคน
ครับ
create ไว้รอแล้ว ในกรณีที่เราไม่สามารถ go live ได้ตามแผนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีแผนสำรองในการทำ manual นะคะ ส่วน back กลับมาที่ว่าเรามีวิธีการจัดการยังไงเรื่องของขึ้นสอง company แล้วก็สอง location นะคะ คือจอยแบ่งทีมงานค่ะออกเป็นสองชุด ก็คือมันจะมีชุดหนึ่งที่ไปที่ประเทศอินโดนีเซีย เราก็จัดการประชุมพร้อมๆกันเลยอ่าคุณทักษพรก็จะช่วยอยู่ในของฝั่งไทย แล้วก็จอยก็จะบินไปอินโดแล้วก็กลับมา แล้วก็มา discuss ร่วมกันว่าตอนนี้เป็นไปตามแผนไหม เราจะต้องมีปรับเอาข้างหลังมาข้างหน้าหรือข้างหน้าไปข้างหลังอย่างไร อันนี้พอในเรื่องของ challenge นะคะ จอยมองว่าการที่เรามีทีมงานที่ดี เราเป็น project leader ที่ดีในการมอบหมายงานให้แต่ละคนนะคะ ได้มีความรับผิดชอบ แล้วก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันค่ะ รวมถึง NTT Data ด้วย เค พี เอ็กซ์ ด้วยก็มีเป้าหมายในการที่จะทำให้ Go Live สองเดือนนะคะ ขึ้น Success ค่ะ
ครับผม ครับอยากจะให้ทุกท่านให้ข้อแนะนำของกับเอ่อเอ่อทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับที่กำลังมองหาระบบ
ถ้าในส่วนของจอยนะคะที่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ใช้ SAP B วัน หรือกำลังมองหาระบบ อี อาร์ พี ที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับจอยจอยมองว่า SAP B วัน นะคะเหมาะกับธุรกิจที่มีขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางนะคะแล้วก็ลดความซ้ำซ้อนของข้อมูลอย่างเช่นที่หลายๆบริษัทประสบปัญหานะคะที่มีหลาย system แล้วก็เอาข้อมูลมารวมกันอาจจะเป็นข้อมูลที่ซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าเราใช้ SAP B วัน ก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ถูกต้องรวมไปถึงบัญชีออกงบเลยแล้วก็อยากจะแนะนำเพราะว่าเรามี partner ที่ดีอย่าง NTT นะคะเขาคอย support ตลอดหลังจากการขายด้วย อันนี้คือเกณฑ์หลักในการพิจารณาเลือก SAP B วัน เลยนะคะ เรามั่นใจตั้งแต่เซลล์แล้วก็รวมถึงที่เขา promise ไว้ว่าเขาจะ support after หลังการขายไปแล้ว แล้วก็ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ได้ครับก็ขอบพระคุณคุณจอยมากนะครับ